สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมเจมส์ลาลีก้าเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ เรายังคงอยู่ในบรรยากาศของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบน็อกเอาท์นะครับ แล้ววันนี้หนึ่งในเกมที่น่าจับตามองมากๆครับ เป็นเกมที่เอสตาดิโอดาลุสครับ เบนฟิก้าเจอกับบาร์เซโลนานะครับ พูดกันถึงเรื่องของความพร้อมคู่นี้ครับ ทางด้านของเบนฟิก้ามีข่าวร้าย เพราะว่าอังเคลดิมาเรียไม่ได้ซ้อมกับทีมนะครับ ฟิตไม่ทันลงสนาม รวมไปถึงเรนาโตซานเชส แล้วก็ทางด้านมานูซินบาขณะที่บาร์เซโลนา2คนอย่างที่รู้กันนะครับแทร์สตีเกนแล้วก็อันเดรสคริสเตนเซนเจ็บยาวครับ ในส่วนของการจัดทีมนะครับฮันซี่ฟลิกเลือก 11 คนแรกที่ดีที่สุดของตัวเองโดยที่ไม่ได้มีข้อจำกัดนะครับ ที่น่าสนใจคือตำแหน่งตัวรุกตรงกลางด้านหลังของโรเบิร์ต lewandowski เนี่ยข่าวบอกว่าเขาเลือกไปที่ดานี่โอโมนะครับในส่วนการจัดทีมภายใต้ระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูใช้วาเซกเซสนี่แบ็คขวาจูสกุงเด้แบ็คซ้ายอเลคันโดบาลเดคู่เซนเตอร์เปาคูบาซี่กับอิดิโกมาติเนสนะครับแล้วก็คู่ double pivot เปดรีกับเฟรงกี้เดยองตัวรุกลามินยามาทางด้านขวาซ้ายราฟินยาตรงกลางโอโมและก็หน้าเป้าโรเบิร์ต lewandowski ครับขณะที่เบนฟิก้าจะจัดทีมในระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูเป็นอนาโตลีตูบิน แบ็คขวาใช้โตมัสอาราโฮครับแบ็คซ้ายอัมบาโรเฟนันเดสคู่เซนเตอร์ใช้อันเดรียซินวากับนิโคลัสโอตามเบนดี้นะครับด้านกลางเลนโดบาเรราประสานงานร่วมกับทางด้านของเฟเดริกอูเนสนะครับแล้วก็ออการโกกรูนะครับส่วนแนวรุกใช้สเมลดาวานเจลิสพาปลิดิสแล้วก็เคเรมอับตูโกกรูครับเป็น3ประสาน ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นชุดที่ดีที่สุดแล้วนะครับของบรูโน่ลาชในเกมค่ำคืนวันนี้ เชื่อกันว่าเกมนี้หลายคนคาดหวังว่าจะเป็นเกมที่สู้กันแบบบ้าระห่ำเหมือนการเจอกันในเกมรอบลีกเฟสที่บาร์ซ่าบุกชนะเบนฟิก้า 5-4 นะครับแต่ฮันซี่ฟลิกให้สัมภาษณ์แล้วบอกว่ามันเป็นเกม 180 นาที นั่นหมายความว่าจะต้องเล่นอย่างละเอียดถี่ถ้วน วางกลยุทธ์ให้ดีครับ เพราะมันไม่ใช่นัดเดียวจบเลยครับ มันมีอีกนัดหนึ่ง ซึ่งอาจจะตีความได้ว่ามาคราวนี้บาร์ซ่าจะละเอียดขึ้น เพราะตอนที่ชนะ 5-4 ฟลิกเองก็ตำหนิเกมรับของตัวเองว่ารั่วมากนะครับ วันนี้เชื่อกันว่าถึงแม้จะเล่นแบบ high line เหมือนเดิม แต่เกมรับน่าจะถูกสั่งมาครับว่าให้กระชับแล้วก็เล่นอย่างละเอียดมากขึ้น เชื่อว่าบอลของบาร์เซโลนาไม่น่าจะเล่นแบบเร็วมากนักในทุกๆแดน ไม่ว่าจะเป็นการบิวอัพหรือการลำเลียงจากตรงกลางนะครับ อาจจะเร็วในพื้นที่สุดท้ายเมื่อถึง แดน 3 หรือว่าแดนแรกของทางฝั่งเบนฟิก้า และก็จะเริ่มทำแบบจริงจังเมื่อบอลไปถึงตัวรุกอย่างลาเมนยามาราฟินยาดานิโอ ตรงนั้นแหละครับน่าจะเป็นจุดที่บาร์ซ่าเน้นเรื่องของการโจมตีเป็นพิเศษ แต่ที่เหลือกลางและหลังคงจะเน้นในเรื่องของเกมรับ เน้นเกมให้ compact มากขึ้น เพราะว่าจังหวะตัดแล้วโต้ของเบนฟิก้าเนี่ยน่ากลัว แล้วเล่นในบ้านด้วย ผมเชื่อว่าบาร์ซ่าจะประมาณนี้ สู้กันไปมาแล้วเนี่ยนะครับด้วยคุณภาพของทั้งคู่เนี่ยบาร์ซ่าดูเหนือกว่า และถ้าไม่มีความผิดพลาดง่ายๆ ก็เชื่อว่าบาร์ซ่าน่าจะจัดการเบนฟิก้าได้ครับ โดยเฉพาะคุณภาพในเกมรุกที่จัดจ้านจริงๆ โดยเฉพาะลามีนยามาลนาทีนี้นะครับตัวตัวนี่เอาไม่อยู่ สามารถที่จะสร้างความแตกต่างโจมตีโซนนะครับทำลายความสมดุลในเกมรับของคู่ต่อสู้ได้แบบง่ายๆเลยครับ ฟันธงว่าวันนี้บาร์ซ่าจะบุกไปชนะเบนฟิก้าด้วยสกอร์ 3-1 ครับ